สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Global Wealth Insight นะครับผมวันนี้เรากลับมาเป็นคู่เดิมแล้ว
อืม ครับ
นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของกราฟทางเทคนิค
อืม อืม
นะครับว่าพี่พี่แชมป์มีมุมมองในแต่ละสินทรัพย์เป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับผมก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะ
อืม
นะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมอยากให้ลองกลับไปรับชมดู
ครับ
นะครับผมผมว่าสามารถเอามาประยุกต์ใช้วางแผนการลงทุนได้ดี
ครับนี่
นะครับ
อาจารย์แชมป์เขาไม่ค่อยไปรายการไหนนะพี่นัท
ใช่
นะต้องเป็นรายการพิเศษนะแต่ละครั้งที่
ใช่ครับ
ที่ถูกเชิญไปพูดนี่พี่แชมป์ไปงานใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
อืมใช่ครับ
นะครับดังนั้นอันนี้ก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนนะอยากไปติดตามแล้วอยากให้ไปติดตามย้อนหลังดูแล้วกัน
ครับ
นะครับ
ครับผมส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของ
อืม
valuation บ้าง
อืม
นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นหลายๆประเทศ valuation ที่เอ๊ะมันตึงไปหรือเปล่า
ครับ
หรือบางประเทศนี้เอ๊ะมันถูกเกินไปแล้วหรือยัง
อืม
นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราเอาตัวเลขมาโชว์กัน
ใช่จริงๆถ้าถ้าดูปีที่แล้วนะพี่นัทถ้าเป็น
นะครับ อืม
อี พี เอส ของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจริงหลายๆประเทศก็ดูตึงๆแล้วนะนะครับแต่พอเรา
ครับ อืม
roll roll over มาเป็นปีสองพันยี่สิบห้า
อืม
เนี่ยหลายๆประเทศก็ดูดีขึ้นนะพี่นัท
ครับ
นะเพราะว่าจริงๆยังมีเรียกว่าหลายประเทศเหมือนกันละกันที่บริษัทเอ่อที่ตลาดยังมองว่า อี พี เอส ปีนี้น่าจะ growth ได้ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับนะเราก็เลยมานำเป็นเรื่องหลักที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะพี่นัทว่าว่าตลาดมองปีนี้ยังไง
อ๋อ ใช่ ครับ
นะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกัน
อืม
นะครับผมก็เป็นอันนี้เป็นชาร์ตที่เราแปะอยู่ใน
ครับ
paper เป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์เพื่อให้เห็นครับว่าตัวไหนถูกตัวไหนแพงยังไงนะครับผมสรุปไปเร็วๆแล้วกันนะนะครับตัวที่แพงเนี่ยจะเป็นตัวของ
อืม ครับ อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนาะอันนี้คือแพงโดยเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านก่อน
ครับ อดีต อืมครับ
นะครับผมเทียบกับเพื่อนบ้านเทียบกับคู่แข่งก็คือเรามองไปข้างๆกากบาทตัวไหนสูงสุดก็คือแพงสุดนะครับตัวไหนต่ำสุดก็คือถูกสุด
อืม ครับ
นะครับเราจะเห็นนี่อันนี้ชัดเลย NASDAQ
NASDAQ แพงมากนะครับอืม
ใช่ ใช่แต่ว่าเขาก็แลกมาเนาะกับกับ growth เนาะ
อืมใช่
กับ growth กับอัตราการเติบโต
ใช่คือสาเหตุที่ต้องบอกว่า valuation ของ NASDAQ อยู่ในระดับสูงนะแต่ว่าถ้าเทียบแบรนด์แล้วเนี่ยกับแบรนด์ถ้าเกิดเทียบกับตัวเขาเองในอดีตนะพี่นัทถ้าดูแบรนด์เนี่ยคือ
อืม
ถูกกว่าตัวของดาวโจนส์กับตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนาะ
อ่า
นะครับคือเขายังบวกหนึ่ง เอส ดี อยู่เลยนะสำหรับตัวของเอ่อ NASDAQ ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือประเด็นหลักที่ทำให้แบรนด์เขากว้างขนาดนี้นะครับเพราะถ้าเราย้อนไปดูในอดีต
ครับ
มันจะมีบางช่วงเวลาที่ตลาดให้ growth กับตัวของตลาดหุ้น NASDAQ เยอะมากนะครับเพราะว่าอาจจะมีหุ้นบางตัวนะอย่างเมื่อก่อนที่
ครับ
Nvidia ที่ที่ growth ของกำไรยังไม่ได้มาขนาดนี้นะครับแต่ว่าตลาดมองไปก่อนแล้วว่า
ครับ
growth น่าจะมาแน่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ พี อี ซะสูงเลยนะครับเลยทำให้ตัวของเอ่อ
อืม
เอ่อ band ของตัวของตลาดหุ้น NASDAQ เนี่ยค่อนข้างสูง
อ่า
นะครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวพอดีลืมใส่สไลด์มาเดี๋ยวช่วงท้ายรายการผมเอารูปมาใส่ให้
อืม ครับ
นะครับส่วนอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่ากังวลแล้วต้องติดตามเนี่ยคือตัวของอินเดีย
อืม
นะครับอินเดียเนี่ยคือ growth story หูยปีที่แล้ว hype มาก
ใช่
ทุกคนชอบอินเดียชอบมากนะครับผมอันเนี้ยผมว่าถึงเวลาที่อาจจะต้องเริ่มระมัดระวังแล้วนะ
อืม อืม
นะครับ พี อี อยู่ที่ระดับประมาณสักยี่สิบเท่า
ครับ
ไม่ถูกนะเราลองดูรอบๆเนี่ยครับคนที่ใกล้เคียงจะมีนิเกอิใช่ไหมครับมี เอส แอนด์ พี
อืม
มี NASDAQ
ครับ ทีนี้ต้องถามว่า growth อินเดียเนี่ยจะสู้ growth สหรัฐได้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องติดตามแหละคือด้วย
ใช่
valuation ที่อยู่ในระดับเท่ากันนะแต่ถ้าอินเดีย
ครับ
growth ได้ไม่เท่าสหรัฐเนี่ย
อืม
คนก็น่าจะมองสหรัฐมากกว่าหรือเปล่า
ใช่
นะครับ
อันนี้เห็นด้วยนะครับก็ถ้าให้เลือกกันจริงๆเนี่ย
อืม
ส่วนตัวก็เลือกสหรัฐมากกว่าอินเดียนะ
อืม ครับ
นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าทุกประเทศนะเวลาเติบโตเร็วๆแรงๆเนี่ย
อืม
มักจะมีช่องโหว่
ครับ
นะครับที่ทำให้เกิด crisis หรือปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ
อืม
นะครับยกตัวอย่างของไทยเราก็ต้มยำกุ้ง
อืม
ของเวียดนามก็ตัวของ Ford เรื่อง property นะครับอินเดียเราไม่รู้
ครับ อืม อ่ามีมีเรื่องหนึ่งที่นะ
อ่ะครับ
มีค่าเงินที่
อ่าอ่อนเร็วใช่ไหม
ค่าเงินรูปีอ่อนเร็วมากแล้วก็อ่อนทำแบบ
ครับ
new low แบบไม่หยุดเลย
อืม
นะครับอันนี้เป็นอีกอันที่ต้องติดตามแล้วแหละว่าว่าทางธนาคารกลางอินเดียเองเนี่ยนะครับตัวของ
ครับ
อาร์ บี ไอ เนี่ยเขาสามารถ ควบคุมได้หรือเปล่าสำหรับค่าเงินนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยมาเล่าทีนึงแล้วว่าจริงๆเขามีการแทรกแซงอยู่เรื่อยๆนะพี่แต่ว่าแทรกแซงไปแทรกแซงมาค่าเงินก็ยังอ่อนอยู่เรื่อยๆนะครับจนไอ้เงินสำรองเขาเนี่ยทำจุดต่ำสุดในรอบหกเดือนแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วทีนี้ต้องมาดูว่าถ้าเกิดเขาไม่มีความสามารถมากพอที่จะเข้าไปแทรกแซงต่อเนี่ยแล้วดอลลาร์ยังแข็งอยู่นะครับอินเดียอ่อนอีก
ครับ อืม
มันจะกระทบกับอินเดียมากขนาดไหนนะครับเรื่องแรกแน่นอนเงินเอ่อเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่ที่น่าเป็นกังวลเหมือนกันสำหรับอินเดีย
อืม ครับ ใช่ซึ่งจริงๆประเด็นเนี้ยอันนี้อาจจะนอกเรื่องไปอีกละแต่ว่าเราถือว่าคุยกันแล้วกัน
นะครับ อืม อืม
นะครับคือจริงๆก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันเนาะว่าการที่ทรัมป์มาเนี่ยเขาจะทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่า
ครับ อืม
ซึ่งคนที่จะมีปัญหาคือ emerging market
ครับ
นะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ สัญญาณมันมาชัดที่อินเดียนะ
อืม
นะครับแล้วก็อินเดียเนี่ยค่าเงินอ่อนค่าผมเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เรื่องนึง
อืม
จำได้ไหมตอนจีนแย่
ครับ
เงินไหลออกจากจีนเข้าอินเดีย
อืม
ตอนนี้อินเดียเริ่ม fully valuation แล้วกัน
ครับ
คือส่วนตัวผมเองอ่ะผมมองว่าแพง
อืม
นะครับแต่ว่าบางท่านก็มองว่าเอ้ยมันยังไม่แพงนะซึ่งจริงๆอันนี้มันแล้วแต่มุมมองเนาะเพราะถ้าทุกคนมองเหมือนกันหมดอ่ะ
อืม ครับ
มันจะไม่เกิดการซื้อขาย
อ่าใช่
นะครับงั้นอันนี้ผมผมมามองว่ามันแพงบางท่านอาจจะมองว่ามันมันไม่แพงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูก
อืม
มันอาจจะไม่ได้เซ็กซี่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
นะครับดังนั้นคุณคิดว่าวันนี้ นักลงทุนมีโอกาสไหมที่จะขายหุ้นอินเดียแล้วย้อนกลับเข้าจีน
อืม
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าหุ้นจีนจะต้องขึ้นแรงๆนะ
ครับ
นะครับแต่ว่าการที่เงินไหลออกจากอินเดียอาจจะไปพักก็ได้ที่ไหนก็ได้เนี่ยผมว่าตรงนี้อินเดียจะรับมือไหวหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของ fund flow flood flood ที่แปลว่าน้ำท่วม
อืม ครับ
เข้าไปเลยนะครับผมอันนี้ต้องต้องระมัดระวังเออพอพอไว้พูดแล้วก็เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มว่าเป็นไปได้คือส่วนตัวคิดว่าปกติอะครับเศรษฐกิจมันจะขยายตัว
อืม ครับ
แล้วก็ฟีบ
อืม
ขยายตัวแล้วก็ฟีบซึ่งครั้งนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะฟีบเพราะอะไร
อืม
นะครับผมก็มันมีความเป็นไปได้อะ
ยอมไม่ได้ ใช่ เพราะว่าผม ผมเห็นสำนักข่าวแล้วกันตีข่าวมาหลายรอบแล้ว ว่าค่าเงินรูปี new low อีกแล้วนะครับ แล้วก็ new low มาเรื่อยๆครับ
อืม
ก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องจับตาแหละนะครับว่า
ครับ
ว่าอินเดียมีความเสี่ยงอะไรข้างในนะครับ นี่ก็ต้องไปทำการบ้านเพิ่มเติมอีกทีนึง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างที่พี่นัทบอกนะ คืออินเดียมันอยู่ระดับสูงอะ เป็นผมผมก็อย่างน้อยก็ลดน้ำหนักมาไปพักไว้หุ้นจีนบ้าง
อืม
อย่างเงี้ยนะครับ อืม
นะครับผมอ่ะเรามาเข้ากราฟ valuation กันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวของ
ครับ
Set Index
อืม
นะครับ Set Index เนี่ยกราฟด้านซ้ายคือ earning yield gap
อืม
earning yield gap เนี่ยคือส่วนต่างเนาะอ่ะเอางี้ก่อนอธิบายแบบนี้
ครับ
พี อี เนี่ยคือ price ส่วนด้วยกำไร
ครับ
นะครับแล้วคิดออกมาว่าเป็น พี อี กี่เท่าจริงๆตีความง่ายๆคือกำไรกี่ปีถึงคืนทุนทั้งหมด
อืม
นะครับแต่ earning yield gap เนี่ยจะเป็นการที่เอาพลิกด้านกันเอา E ส่วน
ครับ
P มาดูว่า percentage ความสามารถในการทำกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนที่ใส่เข้าไป
อืม อืม
นะครับว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ
แล้วเอามาหักด้วยตัวของ government bond สิบปี
อืมเป็น risk free rate
นะครับผม ใช่เป็น risk free rate นะครับซึ่งจริงๆเดี๋ยวเผื่อบางท่านเป็นสายดาโมดาราน
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าโอ้ยเราใช้ government bond ไทยเป็น risk free rate ไม่ได้จริงๆมันมีมันมีหลายวิธี
<chuckles> ใช่ครับ
นะครับบางบางท่านอาจจะใช้เป็นตัวของสหรัฐแล้วบวกตัวของ
อืม อืม
credit premium
อืม
เข้าไปนะครับแต่สถานการณ์ณวันนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมในการทำแบบนั้น
ครับ
นะครับเพราะว่า yield มันต่างกันเยอะมากอัตราดอกเบี้ยมันต่างกันเยอะมากนะครับเราจะเห็นว่า
อืม
earning yield gap ของไทยอาจจะไม่ได้เซ็กซี่นะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้แพง
ครับ
นะครับผมแชร์ทริคนิดนึงคือจุดที่ถ้าสมมุติตลาดเกิด panic อะไรขึ้นนะครับจุดที่ต้องซื้อเนี่ยคือตอนที่ earning yield gap ทะลุบวกสอง standard deviation ขึ้นไป
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยลงต่อละตลาดหุ้นนะครับจริงรอบล่าสุดบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยที่ผมเคยออกรายการแล้วเชียร์ซื้อ
ครับ
แต่มันไม่ขึ้นสักทีเนี่ย
อืม
คือตรงแถวนี้ผมเห็นว่ามันใกล้บวกสอง standard deviation
ครับ
นะครับตรงจุดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็น bottom ของเซ็ตนะครับแต่แน่นอนว่าถ้ามัน panic มากๆมันก็อาจจะขึ้นชันๆได้แบบนี้แต่มันจะแป๊บเดียว
อืม ถ้า โอ้โฮ ระดับนั้น คือ วิกฤตนะพี่นัท
ใช่ใช่
คือวิกฤตแล้ว อืม
ใช่ครับก็จะมีช่วงนี้เนาะ สองพันสิบห้า
อืม
สองพันสิบหกนะครับส่วนด้านขวาผมเอามาให้ดูเป็น
ครับ
Index เทียบกับ อี พี เอส
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะผมว่าชาร์ตของตลาดหุ้นไทยอ่ะแฟร์นะ
อืมใช่
คือ อี พีเอส โดนปรับลงใช่ไหมครับตรงนี้พยายามดูท้ายๆเนาะเพราะว่าเส้นเนี้ยเอ่อโทษทีครับ โอเค เอาเอาใหม่ ตัว อี พี เอส เนี่ยมันค่อยๆสไลด์ลงนะครับ
ครับ
แล้ว Set Index เนี่ยมันก็สไลด์ลงในช่วงช่วงปลายปลายปี
อืม
คือช่วงตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าวายุพัก
อา ใช่ ตอนนั้น
นะ
อี พี เอส ไม่ค่อยลงด้วยพี่นะ เหมือนจะเป็นช่วงที่ อี พี เอส เริ่มทรงๆแล้ว
อ่า
หลังจากที่ลงมาเรื่อยๆ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งพอดี
นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าโอเค
นะครับ
อันเนี้ยพอไหลลงต่อ อี พี เอส ไหลลงต่อผมว่ามันก็แฟร์ที่ Set Index จะลง
อืม
อันเนี้ยแฟร์นะครับ ผมเอากราฟนี้มาโชว์ต่อนะครับ เป็นตัวของกราฟ forward พี อี
อืม
นะครับ คือเราใช้ historical data สิบ ปีย้อนหลังมา ซึ่งแน่นอนนะว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลในอดีตมันเป็นข้อมูลที่บ่งชี้ข้อมูลในอดีตเฉยๆ
ครับ
ไม่ได้สามารถมาการันตีอนาคตได้ แต่เราสามารถเอามาใช้เป็น
อืม
stat แล้วกัน
อืม ครับ
นะครับ ผมทำมาสองอันบนล่าง ข้างล่างเนี่ยคือคาดการณ์กำไรณสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ข้างบนเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
แล้วทำขึ้นมาเป็น index target
อืม
เราอาจจะไม่ได้บอกนะครับว่าอุ้ยผมว่ามันจะต้องไป หนึ่งพันสองร้อยแปด หรือจะต้องไป สองพันสามสิบสาม
ครับ
แต่ว่าเราทำแบบนี้ครับ คือผมเอาตัวของ อี พี เอส เนี่ยค่อยๆบวกขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วเอามาเทียบ standard deviation ดูว่าคุณคิดว่า Set Index ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
ส่วนตัวส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวนะ ผมอาจจะชอบบริเวณนี้
ลบหนึ่ง เอส ดี เหรอครับ
ลบ ศูนย์จุดห้า
อ๋อ ลบศูนย์จุดห้า
ลบ ลบศูนย์จุดห้า เอส ดี แล้วก็อี
อืม
พี เอส มี downside เพราะเราจะเห็นว่า
ครับ
อี พี เอส เนี่ยปรับลงทุกปี
อืม
นะครับ ผมก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งผมว่าเทียบกับปัจจุบันมันก็ not bad นะ
อืม ครับ
นะครับ แต่อย่างของพี่อ้วน พี่อ้วนเขาก็บอกว่าโอ๊ย เราเอาแฟร์ๆสิ เราใช้ average
อืม
นะ ก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อย ก็เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า มีปัดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ใช้ประกอบ โอเค ตรงเนี้ยเกริ่นอาจจะยาวหน่อย แต่เดี๋ยวประเทศถัดไปจะเร็วละ
อืม
เพราะว่า
ครับ
เราเข้าใจวิธีใช้ละ
อืม
นะครับ ใครดูอยู่สามารถแคปรูปเก็บไว้ได้
ใช่ ก็จะบอกว่า
นะครับผม
target price เวลาที่นักวิเคราะห์ตีกันเนี่ยก็ตีอย่างเงี้ยเนาะพี่นะง่ายๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ย คือ คือเขามองต่างกันแหละว่า ว่า เอ่อ ศักยภาพของ Set Index เนี่ยมันควรจะไปเทรดที่เท่าไหร่นะควรจะเทรดที่
อืม
average หรือควรจะเทรดที่ลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี อันเนี้ยแล้วแต่มุมมองของนักวิเคราะห์แล้ว
ครับ ใช่
นะครับ อืมก็เป็นทริคในการประเมิน
นะครับ
เอ่อ target ง่ายๆนะของ Set Index นะครับของทุกตลาดด้วยแหละ
ใช่ครับ
ใช้ได้ทุกตลาดนะครับ
ใช่ จริงๆวันนี้เราเอามาเกือบครบทุกตลาดเลย
อืม
นะครับ ต่อมาเป็น เอส แอนด์ พี บ้างใบ
ครับ
นะครับ เอส แอนด์ พี Earning Yield Gap ติดลบแล้วนะ
ติดลบไปแล้ว ใช่
Earning Yield Gap ติดลบหมายความว่าซื้อบอนด์คุ้มกว่าเนาะ
ซื้อบอนด์ได้ ได้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดหุ้น
อืม
นะ ถ้านักลงทุนเชื่อว่าเอ่อ อี พี เอส ปีนี้สมมุติว่าไม่ได้ปรับแล้วนะอยู่ที่เท่านี้
ครับ
หมายความว่าตอนนี้ เอ่อ การซื้อหุ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย กับซื้อบอนด์เนี่ย บอนด์สหรัฐให้ผลตอบแทนเยอะกว่า นะครับ
อา
แล้วจริงๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นภาพนี้เนาะพี่นัทนะแต่ว่าปัญหารอบนี้คือส่วนหนึ่งเป็นเป็นเรื่องของ
ครับ
bond yield ด้วยแหละนะครับที่ของสหรัฐเนี่ยมันไม่ลงสักที
อืม อืม
นะครับล่าสุดกลับขึ้นมาใกล้ระดับแบบแบบกลับไปช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วอะนะครับคือกลับมาสู่ระดับนั้นทั้งที่เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยมาแล้วนะ
อาใช่ ๆ ครับ
นะครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันยังแข็งแกร่งจริงๆนะครับตัวเลขที่ทยอยประกาศออกมานะครับ
ครับ ครับผม แล้วก็ส่วนของ อี พี เอส บ้าง เราจะเห็นว่ามี slope ลงเล็ก ๆ นะ
อืม
ไม่เยอะนะครับเส้นสีน้ำเงินเนาะตรงนี้
ครับ อืม
slope ลงเล็กๆ Index ขึ้นสวนก็แปลว่าตลาดอาจจะให้น้ำหนักในเรื่องของ growth
ใช่
expected growth ในอนาคต
อืมครับ
นะครับ เลยให้ตัวของ พี อี สูงขึ้น
ผมว่าผมว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ที่พี่นัทเคยแชร์มาตลอดนะว่า
ครับ
ว่าผู้ชนะ
อืม
นะครับคือด้วยความที่ตลาดสหรัฐทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าธุรกิจของเขาเป็นผู้ชนะอยู่แล้วนะครับและถามว่าในสภาวะที่มันมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยนะครับคนก็เอาเงินไปไว้ในหุ้นที่มันเป็นผู้ชนะนี่แหละ
ครับ อ่ะใช่
นะครับยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อดีคือจะเห็นว่า
ใช่
อี พี เอส ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนหลายๆประเทศที่มันค่อยๆถูกปรับลงนะพี่นัทคือมันลงมาลงนิดเดียวอ่ะแล้วมันก็จะทรงๆแล้วนะครับ
ครับ อืม ใช่
อืม
มันไม่ได้แบบไหลลงยาวเนาะ
ใช่คือถ้าโดยเปรียบเทียบก็คือเอ่อผลประกอบการแข็งแกร่งกว่าที่อื่น
ครับ
นะครับอืม
โอเค อ่ะ มาในแง่ของ valuation บ้างนะครับผม เช่นเดิมเนาะ ก็ให้ให้พี่ๆเอาไว้แคปดู
ครับ
นะครับ แต่แน่นอนว่าอันนี้ที่จะเอามาโชว์คือ พี อี ค่อนข้างสูงนะ สูงกว่าบวกหนึ่ง standard deviation ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองด้วยตาเร็วๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามีแค่ช่วงหลังโควิดเองนะ ที่ขึ้นมายืนได้สูงขนาดนี้
ครับ อืม
นะครับ ดังนั้นสถานการณ์ตรงนี้อาจจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่แน่นอนสำหรับคนที่ชอบตลาดหุ้นสหรัฐ
อืม ครับ
นะครับ จากภาพแบบนี้ แล้วก็เมื่อกี้ที่ไบร์ทเล่าไปเรื่อง winner ผู้ชนะเนาะ
อืม
การลงทุนใน Index อาจจะดูไม่น่าสนใจ
ครับ
ถ้าลงใน Passive Fund จริงเราเราไม่แนะนำให้ลงทุนใน Passive Fund มาพักหนึ่งละ
อืม
นะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าถ้าคุณจะลงทุนใน Passive Fund เนี่ย คุณไปซื้อพันธบัตรผลตอบแทนคาดหวังในอนาคตเนี่ย พันธบัตรดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณ selective ได้ หรือคุณไปซื้อกองที่ specific คุณอาจจะชอบ biotech นะครับ คุณอาจจะชอบ เอ ไอ
อืม
นะครับคุณ selective เข้าไปเนี่ย อันเนี้ยจะแยกกันคนละกรณีละ
ครับ
นะครับ แต่ถ้าซื้อ index โดยรวมเนี่ย ผมว่าบอนด์อาจจะดูน่าสนใจมากกว่า
อืมอันนี้อันนี้จริงพี่นัทนะครับเพราะว่าเอ่อหรือไปไปเจ็ดนางฟ้าก็ได้
นะครับ อ่าใช่
นะถ้าเราไปดูกราฟที่แบบเปรียบเทียบนะเอ่อดัชนีที่เป็นเฉพาะเจ็ดนางฟ้ากับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเจ็ดนางฟ้าชนะขาดเลยนะ
อืมครับ
นะครับอืมอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ที่ยืนยันว่าการเลือกผู้ชนะเนี่ยสำคัญนะครับ
ใช่ ใช่ครับ โอเค มาต่อกันในส่วนของยุโรปบ้าง
อืม
นะครับ ยุโรปเนี่ยโดยปกติแล้ว earning yield gap เขาจะสูงนะ แต่อันเนี้ยต่ำลงมา
ใช่
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวของ bond yield นะครับผมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับอดีตก็ปรับขึ้นมาเยอะแต่อันนึงที่น่ากังวลของตลาดหุ้นยุโรปคือตรงนี้ครับ
อืม ครับ
อี พี เอส ปรับลง
ลงมาเยอะมาก
Index ไม่ลงนะ
ใช่
Index ไม่ลง
อืม
นะครับผมดังนั้นแน่นอนเหมือนเดิมนะยุโรปเราก็โดยรวมเราไม่ชอบแต่ถ้า
ครับ
selective เนี่ยเรายังชอบอยู่นะครับกลุ่ม
อืม
Luxury หรือกลุ่ม Tech อย่างเช่นตัวของ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเป็น winner เหมือนกัน เอ เอส เอ็ม แอล
ครับ
ครับโอเคมาที่จีนกันบ้างดีกว่าไบร์ท
อืม
นะครับผมจีนเนี่ย ซี เอส ไอ สามร้อยกับฮั่งเส็ง
ครับ
นะครับผมอันนี้ส่งต่อเลยแล้วกัน
ได้ครับ จริงๆจีนเนี่ยต้องบอกว่า valuation ตอนนี้ยังค่อนข้างถูกนะนะครับถ้าดู
อืม
earning yield gap คือคืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นจีนมีหลายๆเรื่องนะพี่นัทนะครับ ทั้งความกังวลเรื่องของ trade war ทั้งเศรษฐกิจที่มันยังไม่ฟื้นนะครับ
อืม
เอ่อคนก็เลยยังไม่ได้ให้ให้พรีเมียมกับตัวของตลาดหุ้นจีนสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับอ่านั่นก็เลยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวของ earning yield gap เนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ล่าสุดก็อยู่สักประมาณบวกหนึ่ง เอส ดี นะพี่นัท
อืมใช่ครับ
นะครับ อืมแล้วก็จริงๆเนี่ยตัวของเอ่อ earning yield เนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นด้วยนะนะครับ คือถ้าเป็นตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับ ตัวประมาณการกำไรเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดูดีมากนักเนาะนะครับ
ครับ
แต่ว่าเอ่อก่อนหน้านี้ bond yield ของจีนเนี่ยมันลงไม่หยุดเลย
อ่า
มันจะสวนทางกับสหรัฐ
ครับ
นะครับ มันเลยทำให้ตัวของ earning yield เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับอืม
ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จีนตั้งใจนะ
อืม
ที่ทำให้ยิวลงถึงแม้ว่าจะออกมาบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเขาจะหยุดซื้อบอนด์ละคือก่อนหน้านี้ครับเขาใส่เงินมาเพื่อเอาไปซื้อ
ครับ
government bond
อืม
นะครับผมยิวมันก็ลงลงลงจนกระทั่งออกมาพูดว่าอุ้ยมันมันต่ำเกินไปจะต้องหยุดแต่ว่าผมว่ามันเป็นทริค
ครับ อืม
เหตุผลเป็นเพราะว่าถ้ายิว government bond yield มันต่ำมากๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
นะครับคนก็จะไม่อยากซื้อ
ครับ
พอคนไม่อยากซื้อเขาก็จะแบบเอ๊ะจะเอาเงินไปทำอะไรดี
อืม
นะครับธนาคารก็อาจจะต้องปล่อยกู้มากขึ้นไหมปล่อยกู้ง่ายขึ้นไหมนะครับบริษัทจดทะเบียนที่อาจจะมีเงินสดเยอะๆที่ฝากธนาคารเอาไว้ก็อาจจะเอ๊ะอย่างนี้เอามาปันผลพิเศษดีกว่าไหม
ครับ ครับ
หรือซื้อหุ้นคืนเพิ่มขึ้นดีกว่าไหม
อืม
นะครับผมแล้วก็ตัวของบริษัทจดทะเบียนอีกทีนึงเนี่ยหรือ เอส เอ็ม อี ต่างๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงได้ด้วย
อืม
นะครับผมแล้วก็อันเนี้ยสุดท้ายเลยผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากที่สุดคือการทำแบบนี้มันจะทำให้ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่า
ครับ อืม
แล้วพอเงินหยวนอ่อนค่าเนี่ยผลกระทบจาก trade war จะลดลง
อา
อ่าแต่ว่ามันไม่ใช่แค่กับ trade war กับสหรัฐสิมันกลายเป็นว่าเขาสามารถไปตีประเทศอื่นได้อีก
ครับ อืม
เพราะค่าเงินหยวนอ่อนโดยเปรียบเทียบ
ครับ
นะครับสินค้าเขาก็จะถูกลงนะครับผมว่าอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ที่ดูน่าสนใจนะของจีนแต่แน่นอนว่าไทยเราเองเหนื่อยแน่ๆ
อืม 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 อาใช่
นะครับ
นะครับ อา แต่ว่ามีอีกอันหนึ่งที่ ที่ควรจะเปรียบเทียบคือฮั่งเส็งนะพี่นัท
อืมครับ
นะครับ จริงถ้าเราดู valuation ของจีนกับฮั่งเส็งนะตอนนี้นะครับ ฮั่งเส็ง พี อี ถูกกว่านะ
อ่า
นะครับ ฮั่งเส็ง พี อี ยังถูกกว่าจีนอยู่นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเราพอเข้าใจได้นะ
ครับ
เพราะว่าตัวของ earning ในฝั่งของบริษัทในฮั่งเส็งเนี่ยโตดีกว่าจีนนะครับแน่นอนพอเป็น
อืม อ่า
ซี เอส ไอ สามร้อย หรือว่าเป็นเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับเขาอิงกับเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยฮั่งเส็งเนี่ย กำไรยังโตนะและหลายๆบริษัทเนี่ยกำไรโตดีด้วยนะครับมันเลยทำให้
อืม อืม
พี อี ของฮั่งเส็งนะตอนนี้อยู่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับ
ครับผมโอเคตัว
อืม
ซี เอส ไอ สามร้อยเนาะตอนนี้ซื้อขายที่ forward พี อี นะสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะ
ครับ
นะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม เท่าก็สูงกว่า average นิดหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา
อืม
roll over ไปปี สองพันยี่สิบห้า
อืมครับ
แล้วเราเอา earning ที่ตลาดคาดมาคิดนะครับผมกับตัวของราคาเฉลี่ยเนี่ยจะเห็นว่าราคาเฉลี่ยอยู่สูงกว่าราคาปัจจุบัน
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าซื้อขายกันอยู่ที่ระดับต่ำกว่า average นิดหน่อย
อืม
นะครับถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ index น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน จุด
ครับ
กลมๆนะครับผมก็อ่ะแต่แต่วันที่ฉายเนี่ยแน่นอนว่า index จะเปลี่ยน
อืม
นะครับก็พี่ๆลองเอาตารางเนี้ยไปประเมินดู
ครับ
นะครับอันนี้สำหรับ ซี เอส ไอ สามร้อย ส่วนอันนี้จะเป็นของฮ่องกง
อืม
นะครับอันนี้เป็นของฮั่งเส็ง นะครับก็จริงๆช่วง สองสาม วันนี้ฮั่งเส็งก็คือขึ้นดีเนาะ
อืมใช่
นะครับหลังจากตัวของประธาน พี บี โอ ซี ใช่ไหม
ใช่ครับออกมาแบบเอ่อเหมือนกับพูดให้ความมั่นใจในในแง่ของการสนับสนุนตลาดมากขึ้นนะแล้วก็ในเรื่องของจริงๆเป็นเรื่องที่ทางการจีนทางการจีนเคยพูดมาแล้วพี่นัทก็คือสนับสนุนเรื่องของอุปสงค์ภายในประเทศเนี่ยเต็มที่
ครับผม ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยภายในสัปดาห์นี้นี่แหละนะครับเป็นฝั่งของ พี บี โอ ซี และที่ออกมาพูดนะครับก็เลยทำให้ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยปรับขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเราจะเห็นข่าวเป็นข่าวลือออกมาบ้างหรือว่าเป็น
อืม ครับ
ทางทีมงานของคุณทรัมป์บ้างนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่อง
อืม
trade war ว่าอาจจะมีการปรับขึ้นภาษีเนี่ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป
อ่า
นะครับก่อนนี้เคยออกมาพูดทีนึง
ครับ
นะครับภายในสัปดาห์นี้นี่แหละเขาบอกว่าอาจจะปรับขึ้นสักเดือนนึงอาจจะเป็นการปรับขึ้นภาษีเดือนละ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
อาจจะไม่ได้มาถึงแล้วคุณทำขึ้นมาแล้วขึ้นทีเดียวเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาเคยพูดตอนช่วงหาเสียงเนอะนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นนึงที่ทางทีมงานของคุณทรัมป์เขากังวลด้วยพี่นัทก็คือเรื่องของเงินเฟ้อในสหรัฐเองนี่แหละนะครับคือถ้าเขาไปรีบขึ้นเองสุดท้ายแล้วเงินเฟ้อมันจะมากระทบกับตัวของสหรัฐเอง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับอันนั้นก็เดี๋ยวเราต้องรอติดตามแหละนะครับวันจันทร์เราก็จะเห็นแล้วนะว่าว่าคุณทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยจะจัดการเลยหรือเปล่านะครับแต่ว่าโอเคนั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยตอบรับเชิงบวกได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่มีสัดส่วนการมีส่วนรายได้จากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ
อืม ครับ
ดี อาร์ ในบ้านเรานี่แหละ
อืม
นะครับอืมถ้าเราไปดู
นะครับผม
ดี อาร์ ในบ้านเราเนี่ยพี่นัทหลายๆตัวมีรายได้จากในประเทศจีนเนี่ยน้อยแล้วนะ
อืม
นะครับบางตัวเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ บางตัวเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม
ครับผมอ่ะโอเคก็ลองคัดสรรกันดูนะครับสำหรับจีนฮ่องกงเนาะ
อืม ครับ
ต่อมาเป็นตัวของญี่ปุ่นบ้างนะครับญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนว่าจริงๆแล้วอ่ะ valuation มีผลกระทบค่อนข้างน้อย
ครับ
คนเล่นตามค่าเงินเยนเป็นหลัก
อืม
นะครับผมเยนอ่อนหุ้นขึ้นเป็นประเทศเดียวเลย
ใช่
นะครับเยนอ่อนหุ้นขึ้นแต่ว่าล่าสุด
อืม
นะครับผมทางเอ่อ บี โอ เจ Bank of Japan เมื่อกี้ พี บี โอ ซี คือแบงก์ชาติของจีนเนาะ
อ่าครับ
บี โอ เจ ก็คือธนาคารของญี่ปุ่นนะครับผมก็ออกมาเหมือนกับ เตือนแหละ ส่งสัญญาณเล็กๆว่า เอ๊ะเดี๋ยวเขาอาจจะขึ้นดอกเบี้ยละ
อืม
ในการประชุมเดือนมกราคมนี้
ครับ
นะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนาะ
ใช่ ประชุม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ประกาศน่าจะเป็น ยี่สิบสี่
ครับ
นะครับแต่ว่าวัน ยี่สิบสาม ก็คือคุยกันก่อน
อืม
นะครับ แล้ว ยี่สิบสี่ ค่อยประกาศออกมานะครับแล้วก็สาเหตุหลักคือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างสหรัฐ
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสหรัฐดู ดูก่อนหน้านี้เนาะ ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีมากนะครับ
ครับ
แล้วยิวสหรัฐก็ไม่ลงสักที
อืม ครับ
นะครับ มันก็เลยทำให้ บี โอ เจ ต้อง ต้องมาคุยกันแล้วแหละนะครับว่าปรับขึ้นดีไหมในรอบนี้
อืม ครับ
นะครับ
ก็น่าสนใจเนาะ เพราะว่าพอสหรัฐเศรษฐกิจดี ปีนี้เขาอาจจะต้องกังวลแล้วว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยเขาจะต้องทำยังไง
อืม ครับ
แล้วด้วยสไตล์ของ บี โอ เจ เนี่ย เวลาเขาขึ้นดอกเบี้ยเขาขึ้นทีละ
อืม
สิบ basis point
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง แต่สหรัฐเนี่ย
ครับ
เวลาเขาลงเขาลงทีละ ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นลงนะครับ
อืม
ดังนั้นเขาอาจจะต้อง take time ที่มากกว่า
อืม
เพื่อปรับสัดส่วนให้ได้ balance กันดีขึ้นนะครับ
ครับดังนั้นเดี๋ยวมารอติดตามนะพี่นัทยี่สิบสาม
อืม
ยี่สิบสี่ อาจจะลด ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับ
โอเค อันนี้มาในแง่ของ valuation บ้างนะครับ คือด้วย historical data ของ Nikkei สองสองห้า เนี่ย มันกลายเป็นว่า
อืม
เอ๊ะ ในอดีตอ่ะเขาเทรดแพงมาตลอดเลยนะ
ครับ
พี อี ยี่สิบ เท่ามาตลอด ทั้งๆที่เขาอยู่ในช่วง
อืม
lost decade นะ
ครับ
นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ ผมว่าเดี๋ยวผมอยากไปศึกษาเหมือนกันว่าทำไมอยู่ในช่วง lost decade แต่เทรดบน พี อี ที่สูงได้
อืม
แต่ส่วนหนึ่งแน่ๆ เพราะว่าเขาเป็น developed market
ครับ
นะครับผม แล้วก็เป็นประเทศที่ผมว่าเป็นประเทศที่พัฒนาเรื่องของนวัตกรรมค่อนข้างดีแล้วกัน
อืม
อาจจะไม่ได้เร็วเท่าจีนกับสหรัฐ
ครับ
แต่ผมว่าก็เป็นเบอร์ต้นๆแหละของโลก
อืม
นะครับ มาในส่วนของเกาหลีบ้าง
อืมครับ
นะครับ เกาหลีเนี่ยถูก
ใช่ ถูกมาก
ถูก แต่ว่าปลายปีที่แล้วเราโดนการเมืองกันไป
ถูกมาก ใช่
นะครับ มันก็เลยทำให้ recommendation ของเราก็ก็ผิดทางแหละก็ยอมรับ
อืม
นะครับผม แต่ว่าโอเค ผมเอาออกไปละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากลงทุนต่อ ใครอยากเก็งกำไรอยู่ผมว่าได้นะนะครับ
ครับ
ด้วย valuation ที่ต่ำแล้วก็เอ่อเป็นหนึ่งใน supply chain ของ เอ ไอ เนาะ
ใช่
นะครับผมก็ทำในส่วนของ memory
เอสเค Hynix Samsung
ครับ
นะครับ สองเจ้าใหญ่เลย
อืม
นะ แล้วก็เรื่องการเมืองเนี่ยจริงๆผมว่าเดี๋ยวก็คงใกล้จบแล้วนะพี่นัท เพราะว่าเขาก็ตัดสินอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันแหละ
ครับ ใช่
คือถ้าใครอยากลงทุนตลาดหุ้นเกาหลีเนี่ยผมว่าผมว่าลุ้นได้นะนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นมันตอบรับไปหมดแล้วนะครับ
อืม ครับ
เรื่องมันเกิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างคือถ้าได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมา รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้นเนี่ย ผมว่าคนน่าจะกลับมามองบ้างแล้วนะครับ
ครับผมโอเค
อืม
อ่ะ สุดท้ายอินเดีย เรามาดูในแง่ของ
ครับ
พี อี กันนะครับ จะเห็นว่าซื้อขายเนี่ย เอาณสิ้นปี เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซื้อขายอยู่ที่ forward พี อี ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่ เท่า
ครับ
นะครับ อยู่บริเวณสักบวก ศูนย์จุดห้า standard deviation ซึ่งถ้ามองด้วยตาอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่าปกติเขาแทบจะไม่เคยขึ้นมาเทรดเหนือกว่าบวกหนึ่ง standard deviation ได้เลยนะ
อืม ครับ
นะครับ ผมมีแค่ช่วง สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับ ช่วงโควิด แล้วก็ช่วงนี้ช่วงที่
อืม
flow ไหลออกจากจีนเข้าอินเดีย
ครับ
นะครับ นอกนั้นเนี่ยได้แค่ขึ้นมาชนแล้วก็ลง ดังนั้นถ้าคุณเชื่อสถิติตรงนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดสามห้า เท่าเนี่ย
แพง
เป็น เป็น upside limit ละ
อืม
เป็นเพดานละนะครับ คุณก็อาจจะใช้ตัวนี้ครับ มาประกอบได้นะ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
ว่าโอเค คุณเชื่อ อี พี เอส ตรงไหนนะครับ อันนี้คือ อี พี เอส ของปี สองพันยี่สิบสี่
ครับ
อันนี้คือปี อี พี เอส ของปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณเชื่อว่าโอ้ยโตไม่ได้หรอกระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนาะน่าจะน้อยกว่านั้นนะ คุณก็ขยับลงมา
อืม
นะครับ แล้วคุณก็ใช้ตรงเนี้ยเป็นแนวต้านไป
ครับ
นะครับ แต่แน่นอนว่า downside เนี่ยเยอะกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าลงมาที่ค่า average หรือต่ำกว่า เราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นหลาย period มากๆนะ
อืม
นะครับ ตรงเนี้ยมันก็อาจจะอยู่ในกรอบข้างล่างตรงนี้ นะครับ ผมก็ลองใช้พิจารณาประกอบแล้วกัน แต่ว่าโอเคผมมี
อืม
bearish bias
ครับ
สำหรับอินเดีย ดังนั้นอาจจะขัดใจบางท่านขออภัยนะครับ
<chuckles>
แต่ว่าเราก็เอาตัวเลขมาให้ดู
อ่าใช่
นะครับผม โอเค สุดท้ายอันนี้คือ อันนี้คืออะไรครับใบ
อ๋ออันนี้เป็นเป็น อี พี เอส change ที่เอามาโชว์นิดหน่อยแล้วกันว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับตลาดมองยังไงนะในแต่ละในแต่ละประเทศ
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ต้นปีมาเนี่ยอินโดถูกปรับขึ้นค่อนข้างเยอะครับพี่นัท
อืม
นะอินโดหลังๆเริ่มมีปัจจัยบวกเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดมีเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยเขาอยู่ในระดับสูงแหละนะครับแล้วก็ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดเลยว่ามีการปรับลดดอกเบี้ยแล้วนะครับแล้วก็
อืม ครับ
earning อะไรต่างๆก็ดูค่อนข้างดีนะนะครับยังเป็นประเทศหนึ่งที่มี
อืม
fund flow ไหลเข้าอยู่นะครับเอ่อส่วนฝั่งที่ปรับลงเนี่ยก็จะมีเกาหลีอยู่เนาะพี่นัทนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเกาหลีออกมาเนี่ยแย่มากเลยนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเดือนสิบสองตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแย่มากเพราะว่า
อืมครับ อา ครับ
ไอ้ประเด็นเรื่องการเมืองอะไรมันมันเริ่มส่งผลลงไปในในเศรษฐกิจแล้วนะครับล่าสุดไอ้ตัวอัตราว่างงานนะครับเดือนเดียวพุ่งมา
อืม ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะพี่นัทนะครับคือพุ่งเร็วมากนะนั่นก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่ที่ทำให้คนปรับประมาณการลงมา
อืม ครับ
ค่อนข้างเยอะนะตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ฝั่งที่ยังโดนปรับลดอยู่ก็จะเป็นในฝั่งของเอเชีย Japan นี่แหละพี่นัทจีนไทยเป็นต้นนะครับ
ครับ อืม โอเค
อืมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ผมว่าคนมองเรื่องของ trade war นะพี่นัท
ครับ
นะครับต้นปีมาคนมองแล้วว่าว่าโอเคน่าจะได้รับผลกระทบจากคุณทรัมป์นี่แหละนะครับแล้วก็ทยอยปรับประมาณการกันลงมาก่อนนะครับ
ครับ อันนี้ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะ
อืม
มาอันนี้ดีกว่า ไป นี่คืออะไรฮะ
อ่ะอันนี้เป็นวิวของทาง เจ พี Morgan บ้างนะครับเมื่อกี้พี่นัทเล่าไปแล้วว่าเวลาถ้าเกิดอาจจะเราจะประเมินเองก็ประเมินตามตารางได้นะก็ดูเป็น
ครับ อืม
sensitivity ไปว่าแต่ละท่านมองเอ่อเอ่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยควรจะไปเทรดตรงไหนนะครับไปเทรดที่อะไร
ครับ
เอส ดี นะครับอันนี้ก็เอาของทาง เจ พี Morgan มาดูบ้างละกันว่าเจ้าใหญ่ๆเขาเขามองยังไงนะครับก็ผมว่าเขาก็ไม่ได้มอง
ครับ
bullish มากนะสำหรับตลาดหุ้นในปีนี้จะเห็นว่าแต่ละตลาดเนี่ย
อืม
upside ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่นัท
ครับ
บางที่ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าเขาก็ยังกังวลนะครับเรื่องของเศรษฐกิจในโลกเอ่อทั่วโลกนี่แหละนะครับว่ามันยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่นะครับแต่ว่าจะเห็นว่าตัวของสหรัฐเนี่ยนะครับ
อืม
target price ตรง หกพันห้าร้อย เนี่ยคือพี
ครับ
ประมาณยี่น่าจะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เท่าคือบวกหนึ่ง เอส ดี แหละ
อ่าเดี๋ยวย้อนไปกลับไปดู
นะครับคือเขาก็ยังค่อนข้างให้พรีเมียมอยู่
ครับ
นะครับกับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเนาะนะครับ
อ่าใช่ ใช่ครับ โอเค
ก็ยังเป็นปัจจัยหลัก
อ่าแต่ว่า remark นิดนึงญี่ปุ่นตัวเลขอาจจะงงๆกันเพราะว่าเขาใช้ TOPIX
อ่าใช่
เราใช้นิกเกอีสองสองห้านะครับผมก็ประยุกต์แล้วกันเราประยุกต์ใช้
อืม อืมใช่เพราะว่าจริงๆไอ้ดัชนีอื่นด้วยนะอย่างตัวของยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ได้ดูเป็นเอ่อเหมือนเรานะเขาอาจจะใช้เป็น
นะครับ อ่า นะครับ อ่า
benchmark มากกว่าเพราะว่ามันมีหลายตลาดมี
ครับ
Stoxx ห้าสิบ Stoxx หกร้อยแล้วคนดูเขาก็ใช้เป็น benchmark ไปเลย
ครับ
นะครับ
โอเคเมื่อกี้ผมติด พี อี band เนาะขออนุญาตเปิดจากเมลเลยแล้วกันนะครับ พี อี band ของ Nikkei ถ้าพี่ๆแคปไม่ทันก็เดี๋ยวลองไล่ฟังใหม่
อืม
นะครับย้อนค่อยๆดูหรือว่าเซฟไว้ก็ได้นะครับแล้วก็กลับมาดูกันอีกทีแต่แน่นอนว่าตัวของ
ครับ
อี พี เอส เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
อืมครับ
นะครับผมอันนี้จะเป็นของของ NASDAQ นะครับว่าตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่บริเวณใกล้ๆบวกหนึ่ง standard deviation แหละนะครับ
อืม
สามสิบห้าจุดเก้า เท่านะครับผมก็แพงอยู่
อืม
แต่ว่ามันเป็น norm เนาะของ tech ที่มี
ครับ
growth นะครับถ้ามันมี
อืม
growth story คนมีความเชื่อมั่นก็แน่นอนว่า valuation ก็ต้องสูง
ครับ
นะครับแล้วก็เน้นย้ำกันเหมือนเดิมนะคือ NASDAQ เนี่ย earning yield gap ติดลบหนักมาก
<laughs> ใช่
นะครับขอแอบดู
หนักหนักกว่า เอส แอนด์ พี
อาจจะทำแบบไม่ได้เสร็จดีเนาะอันนี้แต่ว่ามันมันลงมาแบบแถวๆลบ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ น่าจะแถวๆนั้นละ
ครับ
นะครับดังนั้นการเลือกซื้อ NASDAQ ผมก็ยังเชียร์แบบเดิมนะว่าให้ selective
อืม
นะครับแล้วก็อย่าซื้อ index นะครับผมก็จะได้ได้ผลตอบแทนที่น่าจะดูดีกว่า
ใช่ เพราะว่าซื้อเอาง่ายๆคิดง่ายๆว่าซื้อ index เนี่ยซื้อบอนด์สหรัฐผลตอบแทนเยอะกว่า
ใช่ใช่ครับ
นะครับอืมแล้วปลอดภัยกว่าด้วย
ใช่เป็นแต่เน้นย้ำนะว่ามันคือผลตอบแทนคาดหวังทางทฤษฎี
อืม ครับ
นะครับผมเพราะว่ามันคือส่วนกลับของ พี อี
อืม
นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้
ครับ
นะครับแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงฝากคอมเมนต์มาคุยกันหรืออยากได้
อืม
Index Target ของประเทศไหนที่เราไม่ได้ใส่มานะครับคอมเมนต์มาบอกกันแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเอามาแชร์
อืม ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ